เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคค่ะ เราก็มาดูข้อ สิบ กันนะคะ เป็นข้อสุดท้ายของ dialogue นี้แล้วค่ะ ก็ จากอันแรกนะคะ ก็คือ จากอันนี้ถ้าทวนของข้อที่แล้วนะคะ ข้อที่แล้วคือ waiter ตอบว่าถามว่าเอ่อ waiter ตอบคำถามว่า waiter waiter พูดว่า our restaurant is famous for seafood would you like to order now ก็คือร้านอาหารของเราเนี่ยโด่งดังเรื่องซีฟู้ดคุณอยากจะสั่งอาหารตอนนี้เลยไหม แล้วก็ diner ผู้รับประทานอาหารก็ตอบว่า yes please ก็แบบสั่งตอนนี้เลยค่ะ two grilled lobster and three grilled salmon steaks ก็คือจะขอสั่งเอ่อ lobster ย่างสองแล้วก็ salmon steak ย่างสาม Waiter said two grilled lobsters and three grilled salmon steaks ก็คืออันนี้ก็คือเหมือนกันเป็นการทวนรายการอาหารนะคะ ว่าสั่ง lobster ย่างสองแล้วก็ salmon steak สามแล้วจากนั้น waiter ก็พูดอะไรสักอย่าง แล้ว diner ก็ตอบว่า just water with ice ก็คือแค่น้ำแค่แค่น้ำเปล่ากับน้ำแข็งค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า waiter เนี่ยต้องถามอะไรทำให้ diner เนี่ยตอบว่า just water with ice นะคะ เราก็มาดูที่ choice กันเลย choice แรกก็คือ do you drink water ก็คือเอ่อ ถามว่าคุณดื่มน้ำเปล่าไหม ข้อที่สอง What do you like to drink คุณต้องการดื่มอะไร ข้อที่สาม Can you sit down and wait คุณช่วยนั่งลงและรอได้ไหม ข้อที่สี่ Which do you prefer อันไหนที่คุณชอบมากกว่า หรือว่าต้องการมากกว่า ข้อที่ห้า Is that all you eat นี่คือทั้งหมดที่คุณจะกินแล้วใช่ไหม โอเคค่ะ แล้วก็มาไล่ดูไปทีละข้อนะคะ ดูว่าอันไหนเนี่ยใส่เข้าไปแล้วความหมายและบริบทเนี่ยเหมาะสมที่สุด ก็อย่างตั้งแต่ choice แรก ก็คือหลังจากที่ waiter เนี่ยทวนรายการอาหาร two grilled lobsters and three grilled salmon steaks lobster ย่างสองและ salmon ย่างสเต็กย่างสาม Do you drink water คุณดื่มน้ำเปล่าไหม แล้ว diner ก็ตอบว่า just water with ice เอ่อแค่ขอแค่น้ำเปล่ากับน้ำแข็ง คืออันเนี้ยก็ไม่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยอย่างแรกก็คือมันเป็น yes no question คำตอบเนี่ยก็ควรจะเป็น yes หรือ no ใช่ไหมคะ แต่เนี้ยมันไม่ได้เป็นคำตอบ yes no มันเป็นคำตอบที่เป็นแบบเป็นประโยคพูดถึงอย่างอื่นเลย แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ อันเนี้ยถ้าแปลความหมายคือถ้าเขาตอบถามว่า do you drink water คุณดื่มน้ำเปล่าไหม เอ่อ diner เนี่ยก็ควรจะตอบประมาณว่า yes I drink water หรืออาจจะตอบว่า no I don't drink water I only drink อ่า I drink wine หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือควรตอบว่าใช่ฉันดื่มน้ำเปล่าหรือไม่ฉันไม่ดื่มน้ำเปล่า ดังนั้นคำตอบข้อนี้ choice นี้ก็ยังไม่ใช่ choice ที่ถูกต้องค่ะ choice ที่สองนะคะ What would you like to drink ก็คือคุณต้องการดื่มอะไรเอ่อถ้าเอาไปใส่ก็คือตั้งแต่ waiter ทวนรายการอาหาร two grilled lobsters and three grilled salmon steaks lobster ย่างสองและ salmon ย่าง steak ย่างสาม Do you drink เอ่อ what what would you like to drink คุณต้องการดื่มอะไร แล้วแล้ว diner ก็ say ว่า just water just water with ice ก็คือแค่น้ำเปล่ากับน้ำแข็ง อันนี้ก็ดูน่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเหมือนกับหลังจากที่ถ้าดูจากการแปลเนี่ยก็คือ หลังจากที่ waiter ถามว่าเนี่ย what would you like to drink คุณต้องการดื่มอะไร diner เนี่ยก็ต้องตอบว่าเขาต้องการดื่มอะไรใช่ไหมคะ เขาตอบว่าเนี่ยเออเออขอแค่น้ำเปล่ากับน้ำแข็ง ก็ดูน่าจะใช่แต่ว่าเดี๋ยวลองดูข้ออื่นก่อนก็ได้ค่ะ ข้อที่สาม Can you sit down and wait คุณช่วยนั่งและรอได้ไหม ก็ลองมาใส่ดูนะคะ Waiter said two grilled lobsters and three grilled salmon steaks ทวนรายการอาหารว่าเอา lobster กับ lobster ย่างสองและ salmon steak ย่างสามเอ่อ Can you sit down and wait คุณช่วยนั่งลงและรอได้ไหม แล้ว diner ก็ตอบว่า just water with ice แค่น้ำเปล่ากับน้ำแข็ง คืออันเนี้ยก็ไม่เข้ากันแล้ว เพราะว่าเห็นเห็นได้ชัดว่าแบบว่าอย่างอันเนี้ยพอถามไปคือก็ควร อันเนี้ยก็เป็นอ่าอันนี้ก็เหมือนกันคือเป็น yes no question แล้วก็สิ่งที่ diner ควรจะตอบเนี่ยเขาควรจะตอบว่าใช่ฉันเอ่อโอเค เดี๋ยวฉันจะนั่งลงแล้วก็รอ หรืออาจจะตอบว่า no I can't I can I can't sit and wait anymore อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่อันนี้คือเขาตอบว่าเขาจะกินน้ำเปล่ากับน้ำแข็ง ซึ่งมันไม่เข้ากับคำถามที่ว่าช่วยนั่งลงและรอได้ไหม ดังนั้น choice นี้ก็ผิดเหมือนกันค่ะ แล้วก็เอ่อ choice ที่สี่นะคะ Which do you prefer อันไหนที่คุณชอบมากกว่าหรือต้องการมากกว่า เอ่อ ถ้าเกิดเอาไปใส่ในประโยคนะคะ ก็จะเป็น two grilled lobster and three grilled salmon steaks which do you prefer อ่า lobster ย่างสองและ salmon steak ย่างสามอันไหนที่คุณชอบมากกว่า Diner say just water with ice ขอแค่น้ำแข็งกับน้ำเปล่า คืออันเนี้ยความหมายมันผิดเพราะว่าถ้าเขาถามว่าอันไหนที่คุณชอบกว่าเนี่ย ก็คือมันต้องมีการเลือกใช่ไหมคะว่าอันไหนชอบกว่า แล้วก็อย่างอันเนี้ยถ้าดูจากบริบทเขาน่าจะพูดถึงว่าเหมือนมันต้องเป็นการเปรียบเทียบสองสิ่ง อันเนี้ยอาจจะพูดได้ว่าเป็นแบบ lobster กับ salmon steak อันไหนคุณชอบมากกว่า แต่เขาตอบว่า water with ice ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกัน ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดค่ะ แล้วก็ choice สุดท้ายนะคะ Is that all you eat นี่คือทั้งหมดที่คุณจะกินแล้วใช่ไหม ถ้าไปใส่ก็คือจะเป็น two grilled lobster and three grilled salmon steaks Is that all you eat? Lobster ย่างสองและ salmon steak ย่างสามนี่คือทั้งหมดที่คุณจะรับกินหรือรับประทานแล้วใช่ไหม Diner say just water with ice แค่น้ำแข็งกับน้ำ อันเนี้ยก็คือ อันเนี้ยคือจริงๆ ถ้าอันเนี้ยเอาไปต่อ ถ้าสมมติว่า water say แบบว่า say เออถ้าถ้า diner ถ้า diner เนี่ย say ว่า yes ก็คือโอเค ก็คือมันจะเป็นการเหมือนกับถามว่า สมมติว่าถามว่า เนี่ยสั่ง lobster สอง salmon สามอันนี้คือแบบทั้งหมดที่คุณจะกินหรือจะสั่งแล้วใช่ไหม แล้ว diner ก็ตอบอ่าใช่ นี่คือทั้งหมดที่ฉันจะกิน แต่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้ตอบ yes or no คืออันนี้ก็เป็นเหมือนกัน yes no question แต่ว่า diner เนี่ยไม่ได้ตอบว่า yes no ว่าใช่นี่คือทั้งหมดที่จะกินหรือว่ายังเดี๋ยวฉันจะสั่งเพิ่ม แต่ว่า diner เนี่ยตอบมาว่า just water with ice ซึ่งไม่ใช่ yes no แล้วก็ความหมายก็ไม่ค่อยเกี่ยว ก็ไม่เกี่ยวข้องกับคำถามด้วย ดังนั้น choice นี้ก็ผิดค่ะ ดังนั้น choice ที่ถูกต้องก็คือข้อ สอง ก็คือ what would you like to drink ถ้าเอาไปใส่ก็จะเป็น what would you like to drink ก็แปลเต็มๆนะคะ ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ว่าถ้าตั้งแต่ diner เนี่ยสั่งอาหารไปเอ่อ waiter ก็ตอบว่า two grilled lobsters and three grilled salmon steaks ก็คือทวนรายทานรายการอาหารว่าจะสั่ง lobster ย่างสองและ salmon steak ย่างสามแล้ว waiter ก็ถามต่อว่า what would what would you like to drink คุณต้องการที่จะดื่มอะไร diner ก็ตอบว่า just water and water with ice ก็คือขอแค่น้ำเปล่ากับน้ำแข็งค่ะ ก็ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็เป็นข้อ สอง นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ คือทีนี้พี่จะขอพูดเสริมของข้อ สิบ นิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่เห็นว่ามีประโยคที่น่าสนใจ ก็คือตรงคำว่า prefer ก็เดี๋ยวพี่จะมาสอนเรื่องการใช้ prefer นะคะ ก็คือ prefer เนี่ย จะมีการเอ่อใช้ได้จะมีการใช้ในรูปประโยคตามนี้นะคะ อันแรกก็คือเป็น prefer บวก something บวก to บวก something ที่สอง อันนี้ something แรกแล้วกัน อันนี้สอง คือเป็นการบอกว่า ชอบบางสิ่ง มากกว่าอีกสิ่ง แล้วก็จะมีตัวอย่างนะคะ เช่น I prefer tea to coffee แปลว่า ฉันเนี่ยชอบชามากกว่ากาแฟ แล้วก็รูปประโยคที่สองนะคะ ก็คือ prefer บวก doing something something to doing something นี่เป็นการบอกว่าชอบการทำอะไรมากกว่าการทำอะไรอีกอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่นนะคะ uh, I prefer walking to cycling. ฉันชอบการเดิน มากกว่าการปั่นจักรยานเอ่ออันนี้จะเห็นได้ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเน้นก็คือ หน้าหลัง หน้าหลัง to เนี่ย ตัวคำว่า to นะคะ หน้าหลัง to เนี่ยต้องเป็นคำประเภทเดียวกัน หน้าหลัง to อ่าหน้าหลัง to ต้องเป็นคำประเภทเดียวกันทั้งสองคำ เช่น noun to noun หรือว่า gerund gerund ก็คือ verb ing นั่นแหละค่ะ แต่เป็น gerund เป็น verb ing ในการบอกว่าการเป็น verb ing สำหรับบอกว่าการการทำกริยาต่างๆ คือการวิ่ง การเดิน การอะไรเงี้ยค่ะ คือเป็น verb ing ที่ไม่ได้สื่อว่ากำลังทำอยู่ แต่สื่อว่าเป็นการทำสิ่งนั้นค่ะ ถ้าอยากถ้าจากตัวอย่างนะคะ ก็คือ noun to noun ก็คืออย่างอันนี้คือต้องเป็น tea to coffee เอ่อ gerund to gerund ก็จะเป็น walking to cycling คือมันจะเป็น tea to drinking ไม่ได้ เพราะว่ามันจะแบบมันจะแบบคนละเหมือนพูดคนละความหมายคนละเรื่องกันอยู่อะค่ะ แล้วก็รูปประโยคที่สามเป็น prefer บวก to เอ่อ to do something อ่ะพี่ขอเขียนย่อ something เป็นยังไงคะ rather than do something ตัวอย่างเช่น uh I prefer to cook at home rather than uh, rather than eat out หรือจะเป็น uh, rather eating out ก็ได้ค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือเอ่อบอกว่าเนี่ยฉันอะฉันชอบที่จะทำอาหารที่บ้าน เอ่อมากกว่ากินข้าวนอกบ้าน อันนี้จะเห็นได้ว่าอะไรคะ จะเห็นได้ว่าอันเนี้ยอย่างคำว่าหน้าหลัง rather than เนี่ยใช้คำต่างประเภทได้ ก็คืออย่างเนี้ยจะใช้คำว่า เพราะอันนี้เป็น cook เป็น verb ใช่ไหมคะ แล้วเออเป็น cook แล้วก็ eat เป็น verb แต่ว่าจะใช้คำว่า eating out ซึ่งเป็น gerund ก็ได้ จะต่างกับ to ที่ต้องเป็นคำประเภทเดียวกันเท่านั้น แต่ว่าถ้า rather than เนี่ย หน้าหน้ากับหลัง rather than จะใช้คำคนละประเภทก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการใช้คำว่า prefer ซึ่งเป็นการแบบพูดถึงบอกว่าชอบชอบสิ่งนู้นชอบสิ่งนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะอ่าน dialogue ที่สองของ dialogue ที่สองของข้อที่หกถึงสิบให้ฟังเต็มๆอีกรอบนะคะ คือ dialogue dialogue two dialogue ที่สอง situation at a restaurant สถานการณ์ที่ร้านอาหารเอ่อ waiter บริกรชาย said good evening do you want do you have a reservation เอ่อสวัสดีตอนเย็น คุณได้จองโต๊ะสำรองสำรองที่นั่งไว้หรือเปล่า Diner หรือคนที่รับประทานอาหารก็ตอบว่า yes a table for five under the name Jane ใช่ฉันจองไว้แล้ว โต๊ะสำหรับห้าที่จองไว้ชื่อเจน Waiter saying fine come this way please here's your table for five in the garden ก็คือบริกรชายก็พูดว่า โอเค แบบโอเคเลยครับกรุณามาทางนี้ นี่คือโต๊ะสำหรับ นี่คือโต๊ะของคุณสำหรับห้าที่อยู่ในสวน Diner ก็ say wow lovely ก็คือแบบอ๋อมันน่ารักจังเลย What is the restaurant's specialty ก็คืออะไรคือความชำนาญพิเศษของร้านอาหารนี้ ร้านอาหารนี้ดังเรื่องอะไร Waiter said our restaurant is famous for seafood ก็คือร้านอาหารของเราเนี่ยดังเรื่องซีฟู้ด Would you like to order now คุณต้องการที่จะสั่งอาหารตอนนี้เลยไหม Diner say yes please two grilled lobsters and three grilled salmon steaks ก็คืออ่าใช่ค่ะ สั่งเลยค่ะ two เอ่อ lobster ย่างสองแล้วก็ salmon steaks ย่างสาม Waiter say two grilled lobsters and three grilled salmon steaks อันนี้คือเป็นการทวนรายการอาหารเฉยๆนะคะว่าทวนว่าสั่ง lobster สองแล้วก็ salmon steak ย่างสาม What would you What would you like to What would you like to drink คุณต้องการที่จะดื่มอะไร Diner say just water with ice ก็พูดว่าต้องการแค่น้ำกับน้ำแข็งค่ะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะของ dialogue ที่สองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะ